อาชีพที่กำลังถูกความต้องการของตลาดบีบตัวให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกถึงหัวข้อนี้ เพื่อให้เพื่อนๆปรับตัวแล้วไม่กลายเป็นคนที่ตกยุคครับ สวัสดีครับผมโจ้นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับซึ่งเราเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากนะครับตัวผมเองที่คลุกคลีกับธุรกิจมาหลากหลายรูปแบบเนี่ยผมก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาหลังบ้านที่คนทั่วไปมักจะไม่เห็นกันครับซึ่งความเปลี่ยนแปลงพวกนั้นเนี่ยมันจะบีบให้บางธุรกิจบางงานเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับตัวผมเองก็เลยคิดว่าหัวข้อนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดถึงตั้งแต่เนิ่นๆเพราะวันหนึ่งถ้าวันนั้นมาถึงแล้วเนี่ยเราจะปรับตัวกันไม่ทันครับซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าความเปลี่ยนแปลงในที่นี้มันมาจาก pain point ในตลาดที่ยังไม่ถูกแก้ไขมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วนะครับผมมั่นใจว่ายังไงก็จะเกิดขึ้นมันแค่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองครับซึ่งอาชีพที่หนึ่งที่จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเร็วๆนี้ก็คืออาชีพเชฟหรือพ่อครัวครับเพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยการจะหาพ่อครัวดีๆมาประจำร้านมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับหลายๆร้านต้องเจ๊งขยายสาขาไม่ได้ควบคุมคุณภาพได้ไม่ดีพอซึ่งนี่เป็น pain point ของผู้ประกอบการร้านอาหารที่ผมมั่นใจว่าเกือบจะทุกคนก็อยากจะแก้ตรงนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ปัญหานี้มันแก้ยังไงก็ไม่หายสักทีเราเลยจะเห็นนะครับว่าร้านที่มันสามารถใหญ่โตได้ในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อยเป็นธุรกิจปิ้งย่างชาบูอะไรกันทั้งนั้นครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าธุรกิจร้านพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องพึ่งพ่อครัวแม่ครัวขนาดนั้นเนี่ยครับเพราะวัตถุดิบน้ำซุปอะไรต่างๆนานาเราสามารถซื้อสำเร็จรูปได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นการขยายสาขามันก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับร้านอาหารแบบนี้ไงครับแต่ถ้าเป็นร้านอาหารทั่วไปที่ต้องพึ่งฝีมือพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยต่อให้เรามีสูตรตายตัวเป๊ะสักแค่ไหนก็เถอะครับเรื่องการควบคุมคุณภาพมันก็ทำได้ยากอยู่ดีครับซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า pain point เนี่ยมันใหญ่สักแค่ไหนเราสามารถไปลองถามเจ้าของร้านอาหารได้เลยนะครับว่าถ้าเรามีวิธีช่วยเขาให้ไม่ต้องไปพึ่งพ่อครัวแต่อาหารยังอร่อยเหมือนเดิมรักษาคุณภาพได้ง่ายขึ้นแล้วคนคนนั้นไม่มีทางโกงเราอีกเนี่ยเพื่อนๆมองว่าเจ้าของร้านอาหารส่วนใหญ่จะคิดยังไงครับผมมั่นใจว่าเกินกว่าครึ่งพร้อมใจที่จะรับ solution นี้นะครับซึ่งคำตอบของมันก็คือการที่เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยปรุงอาหารนี่แหละครับบางคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ robot มันจะทำอาหารให้เก่งเหมือนกับคนได้ยังไงจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่าสินค้ารอบๆตัวเราเนี่ยเกินกว่าครึ่งไม่ใช่คนทำครับถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตดูนะครับสินค้าในหมวดหมู่อาหารเกินกว่าครึ่งมันมาจากโรงงานที่ใช้เครื่องจักรทั้งนั้นครับส่วนคนเนี่ยมีหน้าที่แค่ดูแลกำกับเราใช้เครื่องจักรทำแทนคนมานานแล้วครับบางคนอาจจะมีคำถามขึ้นมาอีกนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ถ้ามันดีจริงๆเนี่ยทำไมเรายังไม่เห็นมันอยู่บนท้องตลาดทั่วไปล่ะเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ถึงครับซึ่งคำว่าไม่ถึงในที่นี้ผมหมายถึงว่าราคามันยังเกินเอื้อมไปสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารส่วนใหญ่ครับมันเลยทำให้การใช้คนในตอนนี้มันยังถูกกว่าเยอะแต่เราอย่าลืมนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเริ่มมาจากแพงก่อนเสมอแล้วหลังจากนั้นมันจะค่อยๆถูกลงไปเเรื่อยๆเองครับซึ่งเทคโนโลยีทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากเผลอๆอาจจะไม่ถึง 5 ปี 10 ปีด้วยซ้ำตลาดในอาชีพนี้มันจะไม่เหมือนเดิมโดยสิ้นเชิงครับอาชีพที่2เลยก็คือคนที่ทำงานอยู่ในธุรกิจก่อสร้างครับเพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าหนึ่งใน pain point หลักๆของผู้ประกอบการในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันคือการควบคุมคุณภาพครับเพราะการควบคุมคุณภาพในแต่ละงานมันคือกำไรขาดทุนทั้งนั้นครับอย่างลูกค้าผมคนหนึ่งเนี่ยเขาทำโรงแรมขึ้นมาแต่ด้วยความที่การเก็บงานมันยังไม่ดีพอสุดท้ายเขาต้องมารื้อระบบใหม่ทั้งหมดเงินบานปลายไปเยอะมากเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่านี่มันเป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างเล็กๆแต่ในความเป็นจริงเนี่ยในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการที่ต้องพึ่งคนเพื่อจะควบคุมคุณภาพเนี่ยมันมีปัญหามากๆเลยครับบางคนอาจจะคิดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้เรื่องงานก่อสร้างมันเป็นอะไรที่คนต้องทำหรือเปล่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานามันจะมาแทนที่ได้ยังไงซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคนที่อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าหลายๆตัวในตลาดเราซื้อมาในรูปแบบสำเร็จรูปแล้วเอามาประกอบหน้างานเท่านั้นเองครับซึ่งอะไรพวกนี้ถึงแม้เทคโนโลยีปัจจุบันมันยังจะไม่ perfect แต่อีกไม่นานมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นไม่ช้าก็เร็วคนจะค่อยๆถูกแทนที่ในธุรกิจนี้ไปครับแล้วถ้าจะบอกว่าคนไม่จำเป็นเลยเหรอในธุรกิจนี้จะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ได้ครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ายังไงแล้วเราก็ยังต้องมีวิศวกรเพื่อมาคุมงานอยู่ดีแต่คนที่ต้องใช้แรงงานเนี่ยจากที่เคยต้องการ10คนก็อาจจะเหลือแค่ 3-4 คนอะไรแบบนี้เป็นต้นครับอาชีพที่3เลยก็คือพนักงานขนส่งพัสดุครับเพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าทุกวันนี้ความต้องการของตลาดและสิ่งที่ผู้ประกอบการให้กับลูกค้าเนี่ยมันยังมีช่องว่างที่ค่อนข้างสูงมากครับแล้วใครที่สามารถปิดช่องว่างตรงนี้ได้เนี่ยคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่คุมตลาดไปเลยซึ่งตลาดส่งพัสดุเนี่ยมันเป็นตลาดที่สำคัญและใหญ่มหาศาลมากเลยนะครับแต่ในสภาวะปัจจุบันผู้ประกอบการยังไม่มีใครที่จะสามารถตอบโจทย์ตลาดได้ 100% ครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเหตุผลก็เป็นเพราะเรื่องของคนนี่แหละครับเพราะลูกค้าตอนนี้เขาต้องการของให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเขากดสั่งตอนนี้แล้วให้ของมาถึงบ้านภายใน5นาทีเนี่ยเขาก็เอาจริงไหมครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าความต้องการแบบนี้ผู้ประกอบการในตลาดไม่มีใครที่จะสามารถตอบโจทย์ได้หรอกครับมันเลยเป็นเหตุผลที่แกลบในตลาดตอนนี้มันยังใหญ่มากผมมั่นใจนะครับว่าสักวันหนึ่งถ้าเทคโนโลยีที่ดีกว่ามันเข้ามาแล้วผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะเลิกจ้างพนักงานส่งพัสดุทันทีเลยนะครับเพราะเราก็เห็นอยู่ว่าทุกวันนี้คนส่งพัสดุส่วนมากเขาก็เป็นฟรีแลนซ์กันอยู่แล้วหลายๆคนไม่ได้มีสัญญาอะไรผูกมัดกับบริษัทเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคนในธุรกิจเนี้ยมันจะไม่หายไปไหนคนที่จะต้องมาดูแลควบคุมภาพรวมคุณภาพอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ยังต้องทำอยู่แต่คนที่อยู่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันจะน้อยลงไปเเรื่อยๆเองครับอาชีพที่4เลยก็คืออาชีพครูหรืออาจารย์ครับเพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของการศึกษาที่ยังไม่มีคุณภาพดีพอเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากและเรื้อรังมานาน ความสามารถในการผลิตครูแต่ละปีของเรา มันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับแต่ปัญหาก็คือเรื่องของการควบคุมคุณภาพเนี่ยแหละครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเรื่องของคนมันเป็นอะไรที่ควบคุมได้ยากมากครับเราเลยพยายามจะหาวิธีอะไรต่างๆนานาเพื่อจะมาปิดช่องว่างตรงนี้ให้ได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเป็นครูแทนคนนี่แหละครับเพราะในภาพรวมนอกจากมันจะทำให้คุณภาพของการศึกษาดีขึ้นแล้วเนี่ยมันยังจะช่วยเรื่องของความเท่าเทียมของเด็กด้วยนะครับเพราะเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าทุกวันนี้เด็กๆบนเขาเด็กๆในถิ่นทุรกันดารต่างๆนานาเขาไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงระบบการศึกษาเท่ากับเด็กที่อยู่ในเมืองนะครับถ้าเราจะต้องพึ่งครูให้ไปสอนเด็กพวกนี้อยู่ตลอดเนี่ยมันทำได้ยากมากๆเพราะการเดินทางมันลำบากครับบางคนอาจจะมีคำถามขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ครูที่เป็น robot หรือ AI เนี่ยเขาจะสอนเด็กให้เก่งกว่าครูที่เป็นคนได้ยังไงคำตอบก็คือความเฉพาะเจาะจงของเด็กแต่ละคนนี่แหละครับเพราะพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่านักเรียนทุกคนเขาจะมีจริตในการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราจะใช้การสอนแบบเดียวกันกับเด็กทุกๆ กลุ่มมันเป็นไปไม่ได้ครับเราต้องปรับให้คุณครูทำความเข้าใจจริตของนักเรียนแต่ละคนแล้วก็หาวิธีการสอนที่เหมาะกับนักเรียนพวกนั้นครับซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าถ้าเป็นคุณครูที่เป็นคนเนี่ยเขาจะทำอย่างนั้นได้ยังไงครับเพราะตัวเขาเองก็มีงานให้ทำเยอะแยะอยู่แล้วเขาจะไปเจาะจงเด็กทุกๆ คนมันทำไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเป็นเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะสามารถสอนเด็กให้เข้ากับสไตล์แต่ละคนได้ทีละหลายล้านคนเลยนะครับบางคนก็อาจจะคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณโจ้พูดเกินจริงไปหรือเปล่าในความเป็นจริงเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่าชีวิตของเราถูกควบคุมโดย AI มากแค่ไหนถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูใน YouTube นี้สิครับทุกๆ ครั้งที่เรากดดูวิดีโออะไรต่างๆนานามันก็จะทำการเรียนรู้นิสัยการดูของเราแล้วก็หาวิดีโอให้เราดูครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันจริงไหมครับแต่ AI ก็ยังสามารถเรียนรู้พวกเราทุกๆ คนได้ซึ่งนี่แหละครับคือพลังของเทคโนโลยีมันไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่ AI จะไม่สามารถเรียนรู้อะไรแบบนี้แล้วมาปรับใช้กับนักเรียนได้เหมือนกันซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่านี่มันแค่การเริ่มต้นเทคโนโลยีมันยังสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ภายในอีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าผมมองว่ามันจะเปลี่ยนตลาดอาชีพครูให้ไม่เหมือนเดิมโดยสิ้นเชิงครับอาชีพที่5เลยก็คือบุคลากรทางการแพทย์ครับเพราะทุกวันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์เกือบจะทุกประเทศบนโลกเขาขาดแคลนกันมานานมากแล้วครับเพราะกว่าเราจะสร้างบุคลากรทางการแพทย์แต่ละทีมันใช้เวลายาวนานมากอย่างถ้าเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา10ปี 15 ปีเป็นอย่างต่ำนี่ผมนับตั้งแต่ช่วงมหาลัยเท่านั้นไม่ได้นับการศึกษาก่อนหน้านี้นะครับแล้วอย่างโดยพื้นฐานของคนเราแล้วเนี่ยเรามักจะวิ่งเข้าหาเงินอยู่แล้วหมอก็เช่นกันครับเราเลยจะเห็นนะครับว่าหมอในระบบทุกวันนี้มันมีน้อยมากเพราะส่วนใหญ่อยากจะมาอยู่ในธุรกิจมากกว่าเพราะเงินมันสูงกว่าเยอะมากครับอย่างถ้าเป็นในธุรกิจคลินิกเสริมความงามเนี่ยถึงแม้เราไม่ได้เป็นหมอที่มีประสบการณ์สูงมากถ้าไปอยู่ประจำตามคลินิกอย่างต่ำก็ต้องมีรายได้เดือนละ 2-3 แสนแต่ถ้าเราเป็นหมอในระบบเนี่ย มันไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกครับ มันเลยเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ตกสักทีว่าเราจะเอายังไงกับบุคลากรทางการแพทย์ดี เพราะจะสร้างมายังไงมันก็ยังไม่พอ ดังนั้นผมก็เลยรู้ไงครับว่าในเบื้องหลังเนี่ยเราพยายามจะหาเทคโนโลยีมาแทนที่อะไรพวกนี้อยู่ บางคนอาจจะบอกครับว่าเฮ้ยคุณโจ้อย่างหมอเนี่ยเราจะเอา robot มาแทนได้ยังไง เราไม่กลัวเหรอ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าใครที่คลุกคลีกับวงการนี้ เราจะรู้นะครับว่าหมอทั่วไปแทบจะไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เทคโนโลยีมันทำแทนทั้งนั้นครับ อย่างถ้าเราไม่สบายไปหาหมอเนี่ยเราก็จะถูกซักประวัตินิดหน่อย ถ้าคุณหมอเห็นว่ามันอาจจะมีอะไรที่น่ากังวล เขาก็อาจจะให้เราตรวจเลือดตรวจนู่นตรวจนี่อะไรต่างๆนานาจริงไหมครับ ซึ่งการตรวจพวกนี้มันไม่มีใครตรวจมือนะครับ เขาใช้เครื่องทั้งนั้นครับ หลังจากที่ได้ผลลัพธ์มาแล้ว คุณหมอรู้ว่าต้นตอของปัญหาคืออะไร เขาก็แค่จัดยาตามนั้นครับ เพราะเชื้อหรือความผิดปกติทั่วไปที่เราเจอกันเนี่ย มันมียาเฉพาะของแต่ละตัวอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์กันทั้งนั้น ซึ่งในอนาคตอันใกล้เนี้ยผมมองว่าเทคโนโลยียังไงก็จะมีส่วนร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วในอนาคตไม่ช้าหรือเร็ว มันจะทำให้ตลาดบุคลากรทางการแพทย์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันเป็นอะไรที่ยังไงก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองครับ เราในฐานะของผู้ประกอบการ หรือคนทั่วไปก็แล้วแต่เนี่ยต้องรู้และหาวิธีการปรับตัวเข้ากับมันให้ได้ เพราะถ้าเราไม่เริ่มปรับตัวตั้งแต่ตอนนี้ สักวันเรามารู้ตัวอีกทีก็จะกลายเป็นคนตกยุคไปแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากๆ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าภายใน 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ที่ผมรู้แน่ๆเลยก็คืออาชีพที่ผมพูดไปในวันนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ